พี่น้องจ๋า มื้อนี้จ้าเบิง คือสัมปูสัมปุย ลาบใส่เป็ด ซอสเกาหลีจ้าผักกับมินี่แหละจ้าผักสะระแหน่ผักสลัด ผักกันเก่าจ้าเหลือจากกินกับอันอัน ลาบข้าวปุ้นจ้ามื้อนี้เอามากินกันลาบเป็ดจ้าพี่น้องเอ้ย มาจ้าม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 า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับมาดามสามสลึง หรือว่ามาดามบ่เต็มบาทอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้จ้าพี่น้อง แทนแทนแทนอยากให้เห็นชัดๆจ้าพี่น้อง เห็นบ่นี่นี่นี่ต้องมาทางนี้เบิ่งเสียเบิ่งทางนี้จ้ะ นี่ อันนี้สิเป็น นี่จ้า ไส้เป็ดจ้าพี่น้องอุ้ยลาบไส้เป็ดคือพ้อบ่เวลาเฮากินนะจ้าแนวที่น้อยที่สุดคือเครื่องในแม่นบ่จ้าพี่น้องจ้าเครื่องในนี่น้อยที่สุด แล้วบาดนี้ก็คนก็มากินที่สุด <laughs> แม่นบ่จ้าอันนี้เด้อหน่อยสิแนะนำ เข้าไปใน อ่าร้านขายส่งขนาดใหญ่เลยจ้ะสีแดงๆหมู่เจ้ารู้จักกันดีล่ะเข้าไปในหันเลยมันสิมีแยกสินชิ้นไอ้ชิ้นส่วนเลยจ้ะคือตอนที่หน่อยเอ่อเปิดร้านหน่อยก็ไปซื้ออยู่หันลาบเป็ดนี่หน่อยสิบ่ได้เอาเศษไปที่เขาสับมุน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 มาขายได้จ้ะหน่อยสิซื้อ เนื้อสะโพกเป็ดเนาะจ้ะเพราะว่ามันสิมีแยกเลยเนื้อสะโพกเป็ดข้อเป็ดตูดเป็ดอีหยังก็สร้างชิ้นส่วนเป็ดมีเบิดจ้ะสิเอาสะโพกติดน่องก็ได้ สิเอาใส่เอาตับเอา กึนได้เบิดทุกแนวอันนี้หน่อยนี่จ้ะ เห็นบ่ เห็นว่าจ้าใส่อันนี้เขาเอิ่นว่า ใส่ติดกระเพาะจ้ะหน่อยอยากกินหน่อยมากินซื้ออันนี้โลนึงเจ็ดสิบห้าบาท โลนึงเจ็ดสิบห้าบาทนี่หน่อยแบ่งออกมาออกมานี่ยี่สิบบาทเองจ้ะคือชั่งสัดส่วนแล้วนี้คือแค่ยี่สิบบาทโลนึงเจ็ดบาทห้าสิบอ่ะตีไปโลนึงเอ้ยไม่ใช่โลนึงขีดนึงเจ็ดบาทห้าสิบจ้ะอันเนี้ยหน่อยเอาออกมาสามขีดสามขีดก็ยี่สิบบาทยี่สิบเอ็ดบาทจ้ะตีไปยี่สิบห้าบาทโลดแล้วก็ติ้งขาดบ่ได้เอามาขูดลำไส้จ้ะเอาเห็ดเข็มทองร้านเห็ดเข็มทองใส่น้ำจ้ะเห็ดเข็มทองก็อันนี้ก็สิบบาทจ้ะเอาไม่หน่อยบ่ได้เอาใส่หลายจ้ะเนาะจ้ะเนาะ ถือๆเลยจ้ะพี่น้องเข้าไปเลยอยากกินยังอยากกินต้มเป็ดก็มีชิ้นส่วนเป็ดเลยจ้ะมีชิ้นส่วนเป็ดขาย แล้วว่าเป็นชิ้นส่วนมีแต่กระดูกเลยจ้ะเป็นเอ่อคือเป็นชิ้นส่วนที่เล็กน้อยอ่ะพวกต้นปีกอิหยังสิเขาขี้คร้านเลาะเขาก็ใส่มานำกันเลยจ้ะเอามาต้มส้มเดี๋ยวมื้อหน้าสิต้มส้มสู่กิน <laughs> มาจ้ะบ่เว้าหลายน้ำลายไหลแล้วจ้ามาเลย มาแซ่บแป๋ตายสไตล์มาดามสามสลึงจ้า นี่จ้ะชิ้นแรกเลย ของอยากอยาก อืม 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 เนี่ย มันยังเหนียวอยู่ได้นึงหน่อยนึกว่ามันต้มแบบว่า ว่ามันเปื่อยเปื่อยคักแล้วอืม ยังเหนียวอยู่แต่ว่าหยำได้ยังหยำขาด เพียงแต่ว่าไม่ได้ต้มเปื่อยครับ นี่เหนียวจ้ะ อืมลาบเป็ดเนาะคู่กันเนาะก็ใบมะกรูดทอด อืม พี่น้องปรุงแซ่บกันนะ <laughs> ย่องกับของ เป็นหยังคือว่า ลาบเป็ด ซอสเกาหลีมาจ้ะ ก็เฮ็ดลาบธรรมดาเนี่ยจ้ะแต่ว่าใส่ซอสเกาหลีไปนำแน่ เห็นไหมจ้า สไตล์มาดามพี่บาจ้ะ บ่เห็นหยังคือไผ คืออยากใส่หยังใส่ อืมแซ่บเลยนะคะ เอาเด้อ ลองด้วยจ้า รับรองคือติดใจ ติดใจแน่นอนมื้อเจ้าไม่สิบอกให้ <laughs> ติดใจแน่นอนค่ะ อืม ใบบักหุ่งนิดหน่อย ต้องยอมกิน <laughs> อืม อืมพี่น้อง ต้มแบบไหนต้มเลย แล้วต้มเปื่อยหลายจ้ะ เปื่อยหลาย มันเสีย สิบ่ได้รสชาติแล้วจ้ะเพราะฉะนั้นต้มแบบนี้เลย อื้อหือ คือขนาดพี่น้องจ้ะ โลละเจ็ดสิบห้าบาท ใครก็ห้าสิไปสร้างขาเป็ดเป็นโต อืม ฉันชอบไปซื้อเป็ด ฉันเอาตัวง่ายๆได้เนื้อได้หนังก็คือว่าโตสี่ห้าโล สี่ห้าโลสิว่าโลละร้อยเอาสิไปโลละร้อยจะห้าร้อยตัวหนึ่ง คันมึงเจ้าไปซื้อแบบนี้ ชิ้นส่วนเป็ดกะ เจ็ดสิบเก้าบาท ใส่ พริกกระเพาะแบบนี้ก็เจ็ดสิบเก้าบาท ตัวเนื้อสะโพกสิแพงแน่จ้ะเนื้อสะโพกร้อยห้าสิบเก้าบาท ของเป็ดนะจ๊ะ เขาสิเป็นแผ่นเนื้อสะโพกแบบนี้เลย แผ่นเนื้อสะโพก เอามาซอยเอา จ้ะนั่นแหละหน่อยใส่แบบนั้นล่ะหน่อยไม่ได้เอาแบบเศษเป็นปักมุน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 บอได้จ้ะหน่อยเอามาซอยเฮ็ดคือแบบน้ำตกเป็ดอ่ะ อืม อื อืม เพิ่มตกเป็ด จ้า เพื่อให้ลูกค้าคุณก็สิได้เห็นเนื้อเห็นหนังว่ามันฟักมุน ห้างร้านเนี่ยไปกินมุนจน โอ้ มุนอุบาทโล อืม แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย หอม อืม เหมือนตรงไหนคะ คลิปที่แล้ว ไก่เคียงชีวิตไผแน่ <laughs> ใจเคยนะ ความหลัง ความหลังข้างเก่า ยามฝนจั่งสิบ่อึดกินเนาะพี่น้องเนาะหาแนวกินได้เยอะแยะ แนวกินหลายยามสิแล้วจ้ะยามฝนบ้านเฮาบ่อึด อยากกินปลากินกุ้งก็โอ้ย อืม เว้าพื้นกุ้งไม่แน่สิเว้าสู่ฟัง กินไปจักหน่อย อืม อืม น่าแซ่บ แซ่บอีหลี แล้วก็บ่มีกินข้าวกินสาบด้วยจ้ะ กินไปเบิ่งหนังไป หนาที่นี่ อืม อ้าย เบา ลูกสาว ดึงประตูหัวปิด หืม ต้องใส่เวลาย่ำ นี่เลยจ้าเช่นให้ กล้ามเนื้อแข็งแรง อืม อะไร เอ้าไปเปิดประตูให้น้องสิ เอาใครไม่ให้น้องเข้าบ้านเนี่ย ขึ้นมา
ล็อกทำไม
บาว
ฮะ
อืม
ใครวะ
อืม
กินได้ไหม น้ำหวาน
อืม อืม ผ่านกับหมุนน้ำ
จ้ะ
อืม เผ็ด
แบบ
ได้ค่ะเอามาแล้ว
ฮะ
รอมันแล้ว
น้องน่าจะเคี้ยวไม่ได้
ไม่ใส่เข็มทอง
มันเคี้ยวไม่ได้
อืมใช่ใช่น้องเจียวไม่ได้ อยากกินน้ำแมว ประเด็นมาก นี่เฉาก๊วยนะคะ
อืม หนังโพโพซื้อใช่ไหม
เฉาก๊วย ใช่ค่ะ
ที่คุณอ่ะโดนหมาเห่า
หมาที่ไหนอ่ะ
หมาที่นอนอ่ะ
อืม กินได้สารแหน่เลยป่ะ เข้ากัน อืม ผักหลายๆกับนั่งงงในดงผักแบบ ก็กินได้ น้ำฝนต้องสิเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกนะ สูตรจะหาเรื่องกิน สมัยเป็นเรื่องราวเรียน ปอใดเนาะ ปอห้าหรือปอหกเนี่ย นอนนะ อย่างหยัง จะหากินเอาเนาะปั่นห้อง บาทหนึ่ง <coughs> มือนั่น เหลือโรงเรียน ทานก็แซ่บนะคะ อยากกิน กุ้ง กุ้งฝอยอะไรจ้ะ ไปสอน พอเลิกโรงเรียนแล้ว ชวนหมู่ไปสอนกุ้ง ซี่กับต้องย่างผ่านวัดไปคือกัน ไปทางทงหน้าอา ไปสองคนกับหมู่ ขาไปว่าไม่หยังพี่น้อง ขาไปว่าไม่หยัง แล้วก็บ่หูอิหยัง ซูมือพากันไป ยามมื้อแลงคนแตกแซ่สะเด้ใส่เสียงูเอาอัน นั่นเข้าบ้าน ใจคนสิไปหาสอน หาซื้อป่าเนาะยามมื้อแลงเนาะ ช่วงคนสิเข้าบ้านก็ ดึกป่าแน่ สอนแน่ มื้อนั้นยังได้ไป มีอยู่สองคนบ่มีไผเลยเอ๊ะ ก็แปลกใจว่าเอ้า เฮาก็มาเวลาเก่าก็บ่ได้มาช้านะเลยโรงเรียนเราก็พากัน มานะว่าซั่นดอกถือผะแงงไปกัน คือบ่มีคนมื้อนี้แต่ว่าก็ดีว่าบ่มีผู้ใดแย่งเนาะบ่มีก็บ่ได้คิดหยังแล้วบังเอิญมื้อนั้นสอนดี ดีพี่น้องได้กุ้งบักหลายได้กุ้งฝอยบักหลายเลย ดีใจคัก <coughs> ข้าวเดียวได้กุ้งเคิงกับคุห้วยพ่อหรือตัวเฮาว่าซั่นดอกเคิงกับคุ ไปขึ้นเมื่อเฮาบาดนี้ คือขามาเนาะ นี่วัดขามาเฮาต้องย่างเลยวัดไปจังซี่ก็คือบ่ได้ย่างซอยติดวัดจ้ะก็ห่างวัดอยู่แต่ว่าก็คือเหลียวเห็นวัดนั่นล่ะคือเฮาย่างไปเฮาก็บ่ได้เหลียวเบิ่งวัดเฮาก็ไปธรรมดา ขากลับย่างย้อนจ้ะ ย้อนจากนี้ขึ้นมา สมัยแต่ก่อนบ่มีเมรุเด้บ้านหน่อยอะบ่มีเมรุ ย่างย้อนขึ้นมา เอ้าอยู่หม้องกองฟ้อนคือจังไฟแดงแมบ แมบแมบ ไฟคือแดงแมบแมบว่าซั่นว่าคือแดงอยู่หม้องเผาคนวาจั่งซี้เด้ เอ้าบาดนี้กับหมู่ ย่างคู่กันกับหมู่นี่เอ้า บ่เว้าเลยจ้ะคือพอเหลียวเห็นอันไฟแดงแมบแมบคือเป็นอันฮู้กันว่ามื้อนี้มื้ออิหยัง แต่เพิ่งสิฮู้ตอนขากลับแล้วบาดนี้สั่นสองคนสั่นย่างสีกันย่างคู่กันเลยย่างสั่นบัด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 แต่บ่บ่เว้าหยัง จนเข้าไปฮอดเรือนจนฮอดในบ้านพี่น้องเอ้ย เจ้าจนฮอดซุ่มอามา คือซุ่มอาบ่ได้อยู่เรือนต่อมื้อไปผู้เฒ่าก็บ่อยู่เนาะก็เลยบ่ได้มีผู้ใดบอกคือห้อยไปทุกมื้ออยู่แล้วอ่ะ พวกนั้นนี่คือไปประจำ พอเวลาเลิกโรงเรียนมาฮอดก็พากันไปจังซี่แหมมันก็เป็นเรื่องปกติ บังเอิญมื้อนั้นผู้เฒ่าบ่อยู่บ้าน เออก็ไปเฮือนงานหั่นล่ะ กลับมาเพิ่นว่าเอ้าจังได๋ยังพากันไป ตอนเพิ่นว่า เพิ่นเผาผีอยู่หั่น เฮ้ยผู้ใดสิไปฮู้ล่ะเนาะบัดนี้แนวเฮาบ่ได้อยู่บ้านแล้วก็ สมัยน้อยเป็นเด็กน้อยเนาะสมัยแต่ก่อนนี่เพิ่นบ่ได้เอาไว้โดนเด้อพี่น้อง บางบ้านนี่ยามมื้อเช้านั่นแล้วก็พอสี่โมงเพิ่นก็เอาไปเผาเลยเด้อจ้ะเพิ่นเอาไปป่าเลยเออเพิ่นเอิ้นเอาไปป่าเนาะเพิ่นเอาไปป่าเลย บ่ได้คือสมัยนี้เอาไว้สองมื้อสามมื้อเด้ แต่ก่อนฮ้อนั่นแหละเพิ่นก็เอาไปเลยไผก็สิไปฮู้เนาะไปโรงเรียน อู้ยคักขนาดเราประสบการณ์ย่างพี่น้อง คิดพ้อภาพผู้เจ้าเห็นนั่นรถขาสั้นพับพับทั้งคู่เลย หมู่หมู่หัก ชื่อดวงไอ้ดวงไอ้ดวง <laughs> ลูกอาอยู่เฮือนติดกันนะเออเป็น อยู่เฮือนคุมเดียวกันเลยจ้ะ กันไปพอสิพอก็เอาไป อยากกินไป กุ้งหั่น หลายๆจนได้พากันนึ่งตากแดด นึ่งแล้วก็ตากแดดไว้กิน หมู่ หมู่ก็ฮักอีหลีเด้คันบ่ฮักเขาก็บ่ไปนำเพราะหยัง เพราะว่าเรือนเขาก็มีหั้นนะเรือนหมู่เขามี แต่ว่าไปก็ญ้อนว่าลิโตนว่าเจ้าของนั่นถูกบ่มีหยังแบบนี้ก็เห็นหมู่อยากกินกุ้งอยากกินหยังก็พาไปเวลาไปแบ่งกัน ตัก ใส่ถ้วยเนาะจ้ะตักแบ่งอ้าวเจ้าถ้วยหนึ่งข้อยถ้วยหนึ่งสองถ้วยสามถ้วยเพิ่นก็สิให้หลายกว่าเพิ่นก็สิบ่แบ่งพอเพิ่นสิให้หลายกว่า ทั้งๆที่อยู่เรือนหน่อยมีกันอยู่แค่สี่คน มีพ่อมีแม่มีหน่อยแล้วก็มีน้องชายน้องชายบ่แม่นน้องแท้ๆจ้ะลูกพี่สาวคนที่สามแต่ว่าเพิ่นเกิดรุ่นหน่อยน่ะสามปี จ้ะก็เลยเอิ้นเป็นน้องที่แรกก็ว่าแม่นน้องอีหลีได้บ่ฮู้ได้ว่าของเป็นลูกหลานบ่ฮู้ซ้ำว่าเจ้าของมีอ้ายมีน้องหลาย <laughs> เกิดมาเห็นสองคนกับน้องก็ว่ามันมีแค่น้อง มาฮู้ตอนใหญ่ ว่าเป็นลูกพี่สาว พี่สาวแท้ๆเนี่ยเอื้อยแท้ๆเพิ่นเฮ็ดงานกรุงเทพพ่อเลยเอาไปเลี้ยง เลี้ยงใกล้กัน <laughs> คือหัว อยากหยังก็หากินคือว่า อยากฮวกก็สอนฮวกนะพี่น้อง บ่อึดแนวหา งาม แรงมาก ดินแตกเขิบรู้จักบ่คะดินแตกเขิบ <gasps> มีบ่ทางอื่น
ไม่มี
หืม ก็หนูมันกินหมดแล้วเหรอ
หนูไม่ได้กิน
จริงเหรอ
หนูมาเติมน้ำ
อืมอ่ะ ดินแตกเขิบนะพี่น้องเนาะ <coughs> แต่ว่าส่วนมากจะเป็นหน้าซี่ซี่จ้ะ แต่ทางใดมีซี่มีท่าม แต่ที่มีดินแตกเขิบนะจ๊ะเพราะ ช่วงหน้าฝน น้ำก็สิขึ้น พอหน้าแล้งน้ำลงมันก็สิแตกเขิบแตกมันเขิบมันเขิบไปที่นี่ พวกเขียดพวกกบ ก็สิอยู่ในขนาดอยู่ในดินแตกเขิบเห็นว่าดินแตกเขิบเนาะคันเคยเห็นแต่ดินแตกเขิบมันสิอ้ามันสิเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเป็น นั่นแหละเอาเสียมงัดแบบที่นี่อืม ม่วน ไล่คุบกบคุบเขียดกันม่วน ม่วนคุบเจ็บ เห็นไหม ต้องทำหาเงินจาก หูเลยได้นายนี่หาอย่างนายนี่หาอย่างจบ บ่อึดกินอย่าง ยามเห็ดก็ไปหาเห็ดไต่เห็ด ไต่กบไต่เขียดไปนะคะ หมอแบตใส่หัวก็มัน แบตใส่หัว สะพายแบต ไป คือเรา ไปไล่ดวงนี่แหละแล้วก็ไปกับซุ่มอ้าย อ้ายกับอ้ายดวงซุ่มมากเลย พอเสร็จไปแล้วก็ครอบครัวนี่นะ ไปก็เพิ่นซุ่มอ้ายพาไปก็ต้องไปกับอ้าย ไปฮะละ เลาะข้างๆตีนวัดละ เลาะข้าง ตีนวัดละมองเกินเหตุเนาะ บ้านไปหาเรื่องนั่นหรอไม่ได้ไปไกลๆหรอก อืม พี่น้อง แซ่บดีหอมหอม หอมซอสเกาหลีน้ำ ใส่ติดกระเพาะ เป็ด ใส่ติดกระเพาะเป็ดจ้ะ แซ่บยำกึบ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 ดีขนาด อืมบ่เหม็นสาบด้วยจ้ะจะบอกให้ ไม่มีเหม็นสาบนะคะ อืม อืม เขาเห็ดเขาขูดให้เป็นแบบนี้เลยจ้ะ มาหอดก็มายำน้ำเกลือเลย อืมโทษแล้วจ้ะกินไปเยี่ยมไป <laughs> อิ่มทางไหน กินไปเยี่ยมไป
เป็นบ้า
อืมแซ่บ
มา มา นะ
คู่กัน เอาเลยค่ะ คู่กันก็เอาปูทอด หลุดเลย ไม่ค่อยกินผัก ถ้าจะยำใส่ ผักก็ไม่ได้กิน แซ่บจ้ะแซ่บ หอมหอม ใส่ซอสเกาหลีของแต่น้ำหอมซอสเกาหลีนะหอม อืม อืม มันน่าต้มส้มเป็ด สดเนาะ อ่าจ้า เคยเห็ด สอน ไก่กบไก่เขียดเฮ็ดเบิด เบียกผู้ชายเบียกหยังหน่อยเฮ็ดได้เบิดเฮ็ดเป็นเบิด อืม เบิดแล้วจ้ะ นั่งเลยผักอันนี้หอมแขก ใช่หอมแขกจ้ะ เรียบร้อย เมียน รู้จักปิดหน้าต่างได้แล้วลูก อืม
มาที่ไป
อืม กินไปให้ไปน้ำมูกอะไรไป อืม อืม อืมอืม แล้ว แล้วแล้วจ้า อืม ผักกับให้เหลือ ผักกับแห้งเลยจ้า ผักก็คือกัน กับท้องมือขึ้นมือลง อืม สีงามมาจ้ะ เรียบร้อย อันนี้ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง อยากกินลาบเป็ดเข้า นั่นไปเลยอ่ะเข้าร้านขายส่งง่ายๆไปเลย บ่ต้องไปสั่งขาแล้วก็ถือกลัวพร้อม ไหนรับรองว่าถูกกว่าจ้ะ อย่าลืมมาเมื่อเจ้าไปซื้อเป็นโต คันอยากได้เนื้อหลายๆก็ต้องโตสามสี่โลกับสามสี่ร้อยอ่ะ แล้วก็มาเลาะเลาะเลาะ ได้เนื้อก็บ่เท่าใด นั่นน่ะนั่นก็เป็นกระดูกต้มเพราะฉะนั้นเจ้าอยากได้กระดูกต้มเจ้าซื้อส่วนที่เป็น ชิ้นส่วนเป็ดนะคะ เขาจะเขียนไว้ว่าชิ้นส่วนเป็ดชิ้นชิ้นส่วนเป็ดก็คือมีต้นปีกมีเอียงเนี่ยร่วมๆกันเนาะจ้ะมีเนื้อหม่องน่องจังซี่เนาะเขาซับซับใส่เลยเอามาต้มสม ส่วนเจ้าสิลาบเจ้าก็เนื้อสะโพกมาสะโพกก็เป็นชิ้นจังซี่เลาะกระดูกให้เรียบร้อยซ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 อยหรือเจ้าสิซับก็แล้วแต่จ้ะ แล้วก็ใส่ ใส่นี่เป็น ไส้ติดกระเพาะเขาจะเขียนไว้ด้วยว่าไส้ติดกระเพาะ จ้ะอันนี้ก็โลนึงเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วก็ เอ่อ กึ๋นกับตับกึ๋นกับตับนี่สิประมาณร้อยห้าสิบบาทคือกันร้อยห้าสิบ เอ่อเนื้อสะโพกร้อยห้าสิบเก้าจ้ะ นั่นแหละจ้ะพี่น้องเจ้าซื้อนั่นถุงละโลเอา เนื้อติดสะโพกเออเนื้อสะโพกร้อยห้าสิบเก้าตีไปร้อยหกสิบเจ้าสิเอาเครื่องในใส่ก็เอาเครื่องในมาอีกถุงนึงแล้วก็สามร้อยใครจะไปใส่เครื่องในเจ้าใส่ใส่นี่ก็ได้ก็แล้วแต่นั่นก็สามร้อยแล้วเจ้าบ่ต้องมานั่งเลาะบ่ต้องมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพร้อมเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเนาะลองเบิ่งอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งจ้ะแต่แล้วแต่ใจไผแต่ว่านี่นะแค่แนะนำแบบนี้ซื่อเนาะโอเคเลยจ้ะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว อี พี นี้เราก็พูดถึงไปสอนเนาะจ้ะเนาะไปสอน คือได้คือที่เรื่องกับมาเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะเว้าไปเพราะเดี๋ยวมากินข้าวเว้ากันจ้ะเพราะเดี๋ยวพ่อนากันเนาะขึ้นฮอดกันกับพ่อนากันมานั่งเว้ากันทั้งสี่ละเฮาเนาะพี่น้องเนาะโอเคได้จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ได้ดำให้ดำหน้ากันเลยเนาะจ้ะเนาะทางใดมีบักกอกแซ่บๆส่งข่าวเลยเนาะจ้ะบอกเลยเด้อจ้ะมากินบักกอกจ้ะมาตำใส่อันแค่รสมาตำใส่สารพัดตำนั่นแหละในมั่งเนี่ยเอามาแซ่บตู้เย็นไว้ทางใดสมแซ่บบอกให้เด้อจ้ะเด้อโอเคเด้อจ้ะขอบคุณที่เขามาติดตามแล้วก็เขามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะคันไผบ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามเด้อจ้าฝากไลค์ฝากแชร์เด้อสุดท้ายนี่ก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเฮงๆรวยๆสมปรารถนาสู่อันสู่สู่อันสู่แนวคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาเด้อจ้าพี่น้องจ้าสิ่งใดบ่ดีขอให้ผ่านพ้นไปนับจากบัดนี้ไปเด้อจ้าต่อไปให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า <laughs>